สวัสดีชาว BumpUPIT ครับวันนี้อยู่กับผมบัมอีกเช่นเคยนะครับกับการพรีวิวโทรศัพท์มือถือครับตอนนี้ผมค่อนข้างตื่นเต้นมากๆนะครับกับการพรีวิวเครื่องจาก vivo ตระกูล V ตัวล่าสุดตัวนี้นะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณทาง vivo มากๆนะครับที่ให้โอกาสช่องเราเนี่ยทำการพรีวิวมือถือตัวนี้แล้วก็ก่อนที่จะออกนะครับในวันที่ 25 สิงหาคมเวลาบ่าย 2 โมงครึ่งด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลในการพรีวิวอาจจะยังไม่ครบนะต้องรอเขาเปิดตัวในวันที่ 25 สิงหานี้ก่อนนะครับแต่ยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆจริงๆครับ vivo V25 5G ครับจริงๆแล้วผมย้อนกลับไปสัก 7 ปีก่อนปี 2015 เนี่ย vivo เริ่มต้นถือกำเนิดตัวที่เป็นตระกูล V นะตอนนั้นมี V1 V1 Max นะครับใช้เป็น Snapdragon ตระกูล 4 แล้วก็แบตเตอรี่ 2,300 มิลลิแอมอะไรประมาณนี้นะย้อนกลับไปประมาณสัก 7 ปีก่อนนะครับแล้วก็ผมจำได้ว่าช่องของผมเกิดมาช่วงเวลาประมาณนั้นแหละนะฮะ vivo V1 ตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความว้าวมากๆในเรื่องของดีไซน์ในเรื่องของความแปลกใหม่เรื่องของการถ่ายรูปอะไรประมาณนี้เนาะถัดมาครับ 7 ปีนะครับวันนี้ออก V25 5G ออกมาในช่วงเวลาผมว่าใกล้ๆกันนะครับแล้วก็ยังเน้นในเรื่องของนวัตกรรมด้วยครับจริงๆตระกูล V เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าย้อนกลับไปก็จะเป็นเลขคี่ซะส่วนใหญ่เนาะ V23 V21 นะครับวันนี้จัด V25 มาครับอ่ะผมพูดถึงอุปกรณ์ในกล่องนิดนึงแล้วกันนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะมีเคสใสมาให้นะครับเวลาที่เราใส่เคสใสเนี่ย feeling มันก็จะประมาณนี้นะครับใส่เคสใสเข้าไปฟุบ นี่นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนี่ก็คือป้องกันในส่วนของตัวกล้องด้วยนะครับ โอเคนะครับก็จะมีคู่มือมาให้นะครับแล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับที่ 44 วัตต์เนาะ นะฮะด้านหลังก็เป็น USB นะครับส่วนสายของเขานะครับที่ให้มานะครับด้านหนึ่งก็จะเป็นตัว Type C นะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็น USB นะครับเข็มจิ้มซิมอยู่ข้างในนี้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีตัวสำหรับแปลงเป็นอะแดปเตอร์เนาะเสียบ Type C ออกมาเป็นต่อเป็นแบบ 3.5 นะครับซึ่งในกล่องของเขาเนี่ยเขาจะแถมหูฟังที่เป็นแบบ 3.5 มิลมาให้ด้วยนะครับมีหูฟังแถมมาให้ครบเลย V25 หลายคนอยากรู้อะไรจริงๆแล้วถามผมมาได้นะผมมีเวลาค่อนข้างที่จะเยอะในการทดลองใช้งานนะครับมาด้วยกัน 2 สีครับก็คือสี Sunrise Gold นะครับสีก็ออกจะเป็นสีทองออกโทนแบบส้มประมาณนี้นะครับสีตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครได้เคยดูนะครับ vivo V23 ตัวนี้ตอนนั้นผมรีวิวไปเนี่ยจะเป็นสี Diamond Black นะซึ่งความพิเศษของสี Sunrise Gold เนี่ยก็คือเรื่องของฝาหลังของเขานั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเราดูนะครับฝาหลังของเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้เวลาที่เราโดนแดดนะครับหรือว่าโดนพวกแหล่งกำเนิดแสงที่มี UV อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนอาจจะเอาไปโดนแดดแล้วก็แปะเขาเรียกว่าเป็นแบบลวดลายต่างๆนะครับทำให้โทรศัพท์มือถือตัวนี้ฝาหลังเนี่ยมีลวดลายได้ก็เป็นกิมมิคที่ดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งครับจริงๆคอนเซ็ปต์ของการออกแบบของเขาเนี่ยเวลาที่โดนกับแสงเนี่ยสีมันจะออกมาเป็นสีส้ม สีทองแบบนี้นะครับมันให้ความรู้สึกของพระอาทิตย์ ยามเช้าที่แบบว่าขึ้นมาเป็น sunrise ประมาณนี้ นี่คือคอนเซปต์ของการออกแบบของเขานะครับ อีกสีหนึ่งก็คือ Diamond Black นะครับ สีดำแล้วก็มีประกายระยิบระยับ เหมือนกับท้องฟ้ายามค่ำคืนครับ ฝาหลังของเขาเนี่ยนะครับผมบอกไว้เลยว่าดีไซน์มาสวยมากๆนะครับ สัมผัสด้านหลังของเขาเนี่ยไม่เป็นรอยนิ้วมือเลยนะครับ ดีไซน์ออกมาถือว่าดีงามมากๆ สวยมากๆจริงๆครับ ส่วนด้านข้างของตัวเครื่องตัวนี้นะครับก็ยังดีไซน์มาเป็นแบบตัดนะครับ ผมบอกเลยว่าเสน่ห์ของการดีไซน์แบบตัดนั่นก็คือสีทองและตัดแบบนี้มันสวยมากๆจริงๆครับ แล้วก็ความบางของตัวเครื่องนี่นะครับ 7.79 มิลลิเมตรเท่านั้นเอง ถือว่าบางมากๆ น้ำหนักของเขา 186 กรัมครับ มาพร้อมกับกล้องหน้านะครับที่มีความละเอียดสูงถึง 50 ล้านพิกเซลครับ ตัวนี้เป็น auto focus สำหรับการถ่ายเซลฟี่ด้วยนะครับ ผมเองก็มีโอกาสไปลองมาแบบสั้นๆ นิดหนึ่งนะครับ auto focus เนี่ยนะครับสามารถที่จะเขาเรียกว่าเป็น eye auto focus คือจับโฟกัสไปที่ดวงตาของเรานะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้เลยว่าจะโฟกัสแบบทั้งสองข้างดวงตาทั้งสองข้าง หรือว่าจะเลือกข้างซ้ายข้างขวา หรือจะไม่ให้โฟกัสที่ดวงตาก็สามารถที่จะทำได้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมไปสัมผัสมาก็คือผมรู้สึกว่าตัวนี้นี่นะครับมีฟิลเตอร์ให้เราเลือกเล่นเนี่ยเยอะแยะมากมายมากๆครับถ่ายรูปมาแบบสนุกมากสำหรับการถ่ายเซลฟี่นะครับแล้วยังมีการถ่ายเซลฟี่ที่เป็นแบบ HD เซลฟี่หรือความละเอียดสูงด้วยครับภาพออกมาเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเนียนตามากๆเนี่ยวันนี้ผมถือว่าเป็นนายแบบซะเองแล้วกันนะถ่ายมาสวยงามมากๆ แล้วก็เพลินมากๆ กับในเรื่องของการถ่ายรูปนะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของฝาหลังของตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องตัวนี้ก็ดีไซน์กล้องหลังออกมาลักษณะเป็นกล้องหลังใหญ่ๆ2ตัวนะครับ ซึ่งกล้องหลังตัวหลักของเขานะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลนะครับ เป็น Ultra Sensing Camera นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมี OIS หรือว่าการสั่นมาให้ด้วยครับตัวนี้นะครับเวลาที่เราจะถ่ายภาพที่ 64 ล้านพิกเซลนะครับ เราจะเข้าไปที่โหมดเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพความละเอียดสูงนะครับ อันนี้จะเป็นการรวมพิกเซล 4 พิกเซลเข้ามาด้วยกันนะครับ พิกเซลละ 16 ล้านพิกเซล รวมแล้วก็จะเป็น 64 ล้านพิกเซลนั่นเองครับ โดยรวมนะครับในเรื่องของกล้องผมว่าถ่ายได้อย่างเพลิดเพลินนะครับ คราวนี้มาดูในเรื่องของระบบปฏิบัติการกันบ้างครับ ตัวนี้เนี่ยยังมาเหมือนเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Ultra Game Mode นะครับ Jovi ต่างๆนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะเน้นมากๆนะครับ ตัวนี้ก็คือเรื่องของแรมนั่นเองครับ แรมปกติของเขาเนี่ยจะให้มาอยู่ที่8 กิกนะครับ แต่ว่าตัวนี้สามารถที่จะเพิ่มเติมแรมไปได้สูงสุดถึง8 กิกนะครับทำให้เราสามารถใช้แรมนะครับ 16 กิกโอ้โห ถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ แรม 16 กิกเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากดเพิ่มไปแล้วเนี่ยนะครับ ประโยชน์ของมันก็คือเราสามารถที่จะใช้งานแอปพลิเคชันได้หลากหลายมากขึ้นในที่แบบเปิดซ้อนเปิดซ้อนแบบนี้นะครับ จะทำให้เราใช้งานได้อย่างไหลลื่นมากๆนะครับ แล้วก็ผมว่าแรม 16 กิกเนี่ยผมว่ามันเต็มมากๆ มันเหลือเฟือมากๆจริงๆสำหรับการใช้งาน ตัวนี้รองรับ 5G ทั้ง 2 ซิมด้วยครับ คราวนี้เนี่ยสิ่งที่ผมจะทำต่อไปนะครับก็คือผมจะเอาไปลองใช้งานนะครับ ลองเล่นเกมนะครับ แล้วก็ ลองดูว่ามันมีข้อดีหรือว่าข้อสังเกตอะไรกันบ้างนะครับในเรื่องของดีไซน์นะครับตัวนี้จะมีลำโพงมาให้ 1 ตัวด้านล่างนะครับแล้วก็จะมีช่องสำหรับเสียบชาร์จเป็น Type C ด้านล่าง 1 ตัวครับไมโครโฟนรับเสียงตรงนี้ 1 ตัวนะครับแล้วก็ไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนด้านบนอีก 1 ตัว และตรงนี้จะเป็นตัวสำหรับช่องสำหรับใส่ซิมนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยรองรับนะครับ 5G 2 นาโนซิมเลยนะครับผมใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ 1 ซิมเนาะอีกด้านหนึ่งนะครับจะสามารถใส่นาโนซิมได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเอานาโนซิมตัวหนึ่งออกนะครับสามารถใส่ micro SD card เพิ่มได้นั่นเองครับส่วนด้านข้างด้านขวานะครับจะมีปุ่มปรับระดับเสียงนะครับแล้วก็ปุ่มเปิดปิดเครื่องครับรองรับการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอนะครับสแกนใบหน้าได้หมดเลยนะครับโดยรวมนะครับเท่าที่ผมได้ลองเล่นดูพรีวิวดูนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นมือถือที่ดีไซน์สวยนะครับแล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่ได้อย่างดีมากๆทีเดียวนะครับและกล้องหลังเนี่ยให้ความละเอียดมาถึง 64 ล้านพิกเซลและมี OIS กันสั่นมาให้ด้วย ทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวผมจะไปลองใช้ดูนะครับวันนี้เราจะพรีวิวกันประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับพบใหม่ตอนหน้ากับการ full review เต็มๆนะครับมีคำถามอะไรถามมาด้านล่างได้เลยสำหรับตัวนี้นะครับจะมีในส่วนของ Blind Booking หรือว่าการที่เราจะ Booking หรือว่าสั่งซื้อล่วงหน้าก่อนตั้งแต่วันที่ 18 สิงหาคมนะครับจนถึงวันที่ 25 สิงหาคมได้เลยนะครับราคาแอบกระซิบมานะครับแต่ไม่สามารถบอกเป็นตัวเลขได้จริงๆนะครับอยู่ในช่วงประมาณ 13,000 บาท จนถึง 14,000 บาท คิดว่าไม่เกินนี้นะครับ
สำหรับของแถมของการ Blind Booking นะครับ มีทั้งส่วนลดค่าเครื่อง 500 V Series Handbag 1,290 บาท EVIP Card มูลค่า 6,999 บาท รวมมูลค่าถึง 8,798 บาทครับ
งานเปิดตัวนะครับวันที่ 25 สิงหาคมครับเวลา 2 โมงครึ่งนั่นเองครับอย่างที่ผมบอกว่าผมมีเวลาค่อนข้างเยอะอยากให้ทำอะไร ลองเล่นเกมอะไรนะครับบอกผมมาได้เลยเดี๋ยวผมจะจัดให้แบบเต็มๆกันจริงๆสำหรับชาว Bump Up IT ครับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะครับลากันไปก่อนพบกันใหม่กับ Bump Up IT สวัสดีครับ